อืม ไม่เปรี้ยวอ่ะ เอ้า มันหวานแล้วอ่ะ ดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาหาเก็บผลไม้ไปไว้กินตอนกลางคืน กินอะไรไม่อร่อย <laughs> เอาผลไม้ไปกิน ดูเนี่ย ผึ้งมันมาเจาะ มันยังไม่สุกดีหรอก แต่ก็หวานแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่ มันยังไม่สุกทั้งพวงอะเนาะ อืม ดูนี่ ผึ้งเจาะนี่ มาเต็มเลยเห็นไหม อืม ยายตัดแล้ว เอาไปแค่เนี้ย เดี๋ยวไปเอาอย่างอื่นด้วย ไปเอาลูกแพร อย่างละนิดอย่างละหน่อย หวานแล้วนะเนี่ย ดูมันร่วงไปตั้งเยอะตั้งแยะหนึ่ง ไม่เคยได้กินสุกดีสักทีหนึ่งเลย นี่ ไป ต่อไปก็จะไปเอาลูกพรุนนะคะ มีแต่เน่าทั้งนั้นเลย อืม ไม่ได้เรื่องเลยนี่ อืม นี่ต้นนี้หมดแล้ว อืม นี่ ได้เต็มกระป๋องเลย กระป๋องเล็กนะคะ พักเหนื่อยก่อนเพื่อนๆ เดินไปไม่ถึงบ้าน <laughs> เดินไปไม่ถึงบ้าน พักเหนื่อยก่อน มีแต่หนอนทั้งนั้นเลยเนี่ยเพื่อนๆ ยายเก็บอันแข็งๆไปไว้ ให้มันสุก ให้มันสุกในบ้าน นี่ตกมาแตก มาดูอันนี้ก่อน อันนี้น่าจะไม่มีหนอนนะ ยังแข็งอยู่ เอาไปไว้ให้มันสุกในบ้าน อืม วันนั้น ยายเล่าให้ฟังยังที่ไปกินข้าวบ้านเพื่อนนั่นแหละ <laughs> ที่ไปติดโควิดมานั่นนะ เขาซื้อลูกแอปริคอต ลูกพีช <coughs> แล้วก็องุ่น องุ่นโอเคอยู่ ยายลองกิน แอปริคอตกับ <coughs> กับลูกพีช จืดชืดเลยเพื่อนๆ ไม่มี ลูกแอปริคอตยายต้องแบ่งกับข้างบ้านอะ <laughs> เพราะว่ามันไม่อร่อย มันจืด อืม เหมือนเงาะแล้วเนี่ย เหมือนเงาะ เหมือนเลย เพราะว่า <laughs> มัน มันยังแข็งอยู่ มันยังไม่ มันยังไม่นิ่ม มันตกแตก เนาะ มันกรอบ อืม อืม พุนหวานเจี๊ยบยายหมดแล้วเนี่ย ได้แค่นี้แหละ ติดลูกไม่เคยดกสักทีหนึ่ง กระปุกกระปิก็มานะเนี่ย แต่ว่าไม่อยาก ไม่สบายยังว่าเลยเนาะ กินอะไรก็ไม่อร่อย นี่ นี่ เอ้า ทำไมมันมองไม่เห็นนะ ก็ลอง เออ ทำอยู่ตั้งนาน นี่ อิจฉาไหมเพื่อนๆ <laughs> ติดตัวมาด้วยนะคะ ไม่ ไม่รู้ ไม่รู้เป็นอะไรไม่อยากเพื่อนๆ มีอยู่มานะเนี่ย แต่มันไม่อยากอ่ะ มันอย่างว่าเลยเนาะ คนมัน คนมันไม่สบาย อืม ไม่เปรี้ยวอ่ะ เอ้า มันหวานแล้วอ่ะ อืม ไม่มีรสชาติเปรี้ยวเลยอ่ะ เอ้างง ยังไม่สุกเลยอะ ไม่มีรสชาติเปรี้ยวอะ แต่มันหวานออกจืดๆอะ อยากไปเอาต้นอื่นมากินเนี่ย ว่าไม่อยากนั่งไปนั่งมาก็อยากแล้ว <laughs> อืม ไม่มีมีดนึกว่าเอามีดมาเพื่อน นั่งพักเมื่อยก่อน แล้วก็เดินเข้าบ้าน แล้วค่อยเข้าบ้านไป องุ่นก็หวานแล้วนะ หวานอร่อย หวานอมเปรี้ยว อันนี้หวานจืดๆ อืม ลูกแพรนะ โอ้ย เพื่อนๆเนาะ มันดกมากเลยลูกแพรเนี่ย ดกจริงๆ มีอยู่ครั้งหนึ่งนะ ลูกแพรตัวนี้ มันอยู่จนจนถึง มันมีหลายสายพันธุ์ อันนี้มันสุกก่อน มีอยู่พันธุ์เนี่ย ไอ้พันธุ์ที่ ต้นนั้นอยู่ข้างๆบ้านผักกับต้นเนี้ย พันธุ์เดียวกัน มันสุกอยู่จนถึงเดือนพฤศจิกานะ อืม มันสุกนาน ยายเอ่อได้เอากลับไปเมืองไทย มีอยู่ครั้งหนึ่ง ครั้งแรกเลยเพื่อนๆ <coughs> ปกติกระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่องน่ะ ส่วนมากเขาให้เอา เอ่อ เขาให้เอาขึ้นไปประมาณเจ็ดกิโลนะ หิ้วขึ้นเครื่อง แต่ส่วนมากเขาไม่เคยชั่ง เขาไม่เคยชั่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งแม่ยายอัด อัดลูกแพรไป อัด อัดไปทั้งสิบกว่ากิโล สิบเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ สิบสองหรือเท่าไหร่ หรือสิบเท่าไหร่ไม่รู้ แม่ โชคร้ายไป เจอเขา เจอเขาตรุเจอ เจอเขาเรียกไปชั่งอ่ะเพื่อนๆ อืม ร้อยวันพันปีมามันไม่เคยชั่งเลยนะ กระเป๋าขึ้นเครื่องน่ะ เออ มีอยู่ครั้งหนึ่งยายอุตส่าห์อัดไปเซดิบดี มันเรียกไปชั่ง โอ้ย ต้องเอาออก เอา เอ่อ ให้คนที่ถูถูถูพื้นน่ะ เออ ใน ในสนามบิน โอ้ย ปกติไม่เคยชั่ง แล้วท่าอะไรวะ คราวนั้น เออ ดวงซวยไป <laughs> อุตส่าห์เอาขึ้นไปซะยังเยอะเลยนะ พอดีคนที่บ้านชอบพวก พวก เอ่อ เอ่อ น้องๆ พ่อแม่อะไรเนี่ย ชอบกินลูกแพรเนาะ เนี่ย ในโลตัส จมกระนุยเอื้อไอ้ท้า ในโลตัสน่ะ ลูกละสามสิบเก้าบาท เพื่อน ยายเคยซื้อมาชิมแล้ว แต่ว่าคนละพันกันนะ พันแบบที่ว่ายายพูดถึงในพันสีน้ำตาลนะ อืม เคยซื้อ แต่รสชาติมันก็เหมือนกันนะ อืม <coughs> อืมไปแค่นี้แหละ หายเหนื่อยแล้ว ไปต่อ <coughs> นี่จะยกไปอย่างนี้เลยยกไปอย่างนี้แหละ <laughs> บ๊ายบาย <coughs> กินข้าวไม่อร่อย กินผลไม้นี่แหละเพื่อนๆ อืม